จ้าท่านผู้ชม มาพบกันอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ยขึ้นนั่งไหมละ ตอนนี้เสียงดังแน่จักหน้อยนะจ้าเด้อพอดีเฮ็ดรถ กู้มันพี่น้องมื้อนี้ก็แล้วดอก กู้ได้สามสี่มื้อนี้ล่ะ ราคามันก็พอฟังอยู่ดอกจ้า บางมื้อก็สามบาทสิบสตางค์บางมื้อก็สองบาทเก้าห้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย ที่เขามากดติดตามให้เนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะพี่น้องละเบิ่งหัวมัน หัวมันนี่สี่เดือนเด้อจ้านี่ เนี่ยหัวมันปลานี่สี่เดือน ก็ถือว่างามอยู่พี่น้อง คันเฮาใส่ปุ๋ยทัน หัวมันมันก็เป็นหัวดี ใส่ปุ๋ยบ่ทันก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งจ้าก็สิเป็นหัวคิงงิงแข็งแงงไปละจ้า
ถ้าน้ำให้ผมนะ เอาน้ำให้นะ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิบ่แล้วมื้อนี่พี่น้องเอ้ย
อยากเขียว อยากเขียวหน่อยนะอยากแค่ร้อน
เบิ่งพี่น้องดึงดึงหัวมันก่อนจ้ะ
ข้างล่าง หนึ่งแห้ง
หัวมันสี่เดือน
ข้างกันหนึ่งแห้งเราหนึ่งไม่ใช่กันดำแบบ
ไปเสียบอื่นเนี่ย
โอ้ยมันหนึ่งแห้ง
เบิ่ง
มาบอกเร็ว เอาขี่มาไปเมื่อมาขี่มาเราขึ้นเอาโฮมหล่นหน้านั่นนั่นดำเอาว่างไว้ยังไม่ยังบ่ได้เอาอุ่นโยนไว้
เมื่อคืนบักลาออกมาอยู่ติ
ออกมาครับ เอาขี่มาใหม่เขาหน่อยก็ยังนั่งเอาขี่พักพักรถเอาขี่โยนขึ้นไปหายังน้อยยังขึ้นฟัน
พี่น้องนี่ล่ะบัดนี้ก็โยนขึ้นเอาโยนขึ้นให้เพิ่นเบิ่งลูกละ โยนขึ้นแล้วเฮาก็ฟันฟันฟันเต็มรถแล้วเฮาก็เอาไปขายพี่น้อง มื้อวานก็ราคาก็มีขึ้นมีลงอยู่จ้าพี่น้อง มื้อแรกเอาไปขายก็ได้สามบาทอยู่ ราคามันก็อยากลงจักหน่อยอยู่จ้า แต่ว่ามื้อนี้บ่รู้ว่าสิขึ้นหรือสิลง สิอยู่ส่ำใดเด้อมื้อนี้ ผู้ใดมีมันก็ระมัดระวังมันเด้อพี่น้องเอ้ย ขี่ขโมยก็หลายเด้อหัวมันนี่สอบสองสอบก็ขายได้ร้อยสองร้อยแล้ว เอาสั่นละเด้อพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้าสวัสดีจ้า